สวัสดีค่ะ พบกับนักข่าวพลเมือง C-Reporters พื้นที่สาธารณะที่คุณผู้ชมสามารถสื่อสารเรื่องราวใกล้ตัวคุณมาได้ที่นี่ค่ะ C-Reporters วันนี้คุณกำมลหอมกลิ่น นักข่าวพลเมืองสื่อสร้างสุข จะพาเราไปเรียนรู้การทำงานร่วมกันขององค์กรภาคประชาชน ที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของภาครัฐ และประชาชนในเมืองมิสซูลารัฐมอนทานาประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ พวกเขาทั้งสองกลุ่มพยายามที่จะสร้างความเข้มแข็งให้คนและชุมชนที่นั่น เราไปติดตามการรายงานเรื่องนี้จากนักข่าวพลเมือง C-Reporters สื่อสร้างสุข รายงานมาจากรัฐมอนทานาประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ
นี่คือเมืองมิสซูลา รัฐมอนทานา ประเทศสหรัฐอเมริกา สถานที่ที่นักข่าวพลเมืองสื่อสร้างสุขอุบลราชธานี มีโอกาสมาเรียนรู้งานเพื่อสร้างประสบการณ์ใหม่ๆ ภายใต้โครงการที่มีชื่อว่าการสร้างภาวะความเป็นผู้นำรุ่นใหม่ในภูมิภาคอาเซียน หรือเรียกชื่อย่อเป็นภาษาอังกฤษว่า YSEALI โดยมีสมาชิกที่เข้าร่วมโครงการในฐานะคนรุ่นใหม่ ที่ทำงานองค์กรภาคประชาชนจาก ห้า ประเทศ ได้แก่ประเทศเวียดนาม ลาว กัมพูชา พม่า และไทย
The objective that I come to join with this program, because actually I have I have three important objectives. So the first one, I want to develop my, you know, that the professional leadership and management skill. Uh, and the second one, I want to, you know, that to develop the, uh, we call that the global and the uh, ASEAN network, because when we come back, we still can keep in touch with each other, because it is the most important part of our non-profit organization that we need to work together.
ที่นี่มีหลายอย่างให้เรียนรู้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบทบาทการทำงานขององค์กรภาคประชาชน หรือ เอ็น จี โอ ถึงแม้จะเป็นเมืองเล็กๆ ที่มีประชากรราว หกหมื่น คน แต่ที่นี่มีองค์กรภาคประชาชนมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ องค์กร นั่นแสดงให้เห็นว่า บทบาทของประชาชนนั้นมีมากเหลือเกิน จุดประสงค์หลักของพวกเราที่มาที่นี่คือ การมาหาประสบการณ์ใหม่ๆโดยเฉพาะบทบาทขององค์กรภาคประชาชนที่มีการทำงานอย่างเข้มแข็ง ภายใต้การสนับสนุนของภาครัฐ และการระดมทุนส่วนตัวจากชาวเมือง เพื่อสร้างความเป็นชุมชนให้มีความเข้มแข็ง พวกเราได้เรียนรู้ว่า การสร้างระบบสังคมให้เข้มแข็งนั้น จำเป็นจะต้องได้รับความร่วมมือจากหลายฝ่าย โดยเฉพาะความร่วมมือระหว่างประชาชนกับภาครัฐ ที่จะต้องมีการสนับสนุนซึ่งกันและกัน ประชาชนมีหน้าที่ในการสนับสนุนภาครัฐ ในฐานะการเป็นพลเมืองที่ดี และคอยจับตาการพัฒนาที่ต้องสอดส่องการทำงานอย่างตรงไปตรงมา รวมถึงการให้ข้อมูลความต้องการของประชาชนในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นการจัดการทรัพยากร การสร้างความมั่นคงทางอาหาร ระบบการศึกษา และเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวกับการสร้างสังคมที่แข็งแกร่ง ในขณะที่ภาครัฐเอง ก็ต้องเปิดใจในการรับรู้ความต้องการของประชาชนที่แท้จริง
ที่อเมริกาเนี่ยลักษณะของเขาเนี่ยคือรัฐบาลเนี่ยเขาจะทำงานบางส่วน แล้วบางส่วนเนี่ยเขาจะไม่ทำเลยนะคะอย่างเช่นในเชิงของเอ่อสังคมสวัสดิการอย่างเงี้ยนะคะตรงนี้เนี่ยเขาจะให้ภาคประชาชนหรือว่า เอ็น จี โอ เนี่ยเข้ามาเป็นคนรับผิดชอบ แล้วก็หน้าที่ของเขาคือเขาก็จะให้งบประมาณกับกลุ่ม เอ็น จี โอ เนี่ยเป็นคนรับผิดชอบ
การสร้างสังคมให้ยั่งยืนนั้น จำเป็นจะต้องให้ทุกฝ่ายในสังคม เปิดใจยอมรับความต้องการซึ่งกันและกัน เพื่อสร้างระบบสังคมให้มีความแข็งแรง แต่สำคัญอยู่ที่ว่า ภาครัฐจะเปิดใจให้มีความโปร่งใสในการบริหารสังคมนั้นๆอย่างไร
Those days, there were no environmental laws.
การมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ของนักข่าวพลเมืองครั้งนี้
And so they just dumped the waste kind of.
ก็หวังว่า จะได้นำ ความรู้จากที่นี่ ไปปรับใช้กับสังคมไทย ให้มีความสอดคล้อง โดยเฉพาะในสังคมระดับชุมชน เพื่อให้มีความเข้มแข็งและสร้างความยั่งยืนในอนาคตต่อไป กมลหอมกลิ่น นักข่าวพลเมืองสื่อสร้างสุขอุบลราชธานี รายงาน
ทั้งหมดนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องราว และเป็นอีกมุมมองที่นักข่าวพลเมืองร่วมสื่อสารไปกับเรานะคะ คุณผู้ชมก็สามารถสื่อสารเรื่องราวใกล้ๆตัวของคุณผ่านทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซิติเซนไทยพี บี เอส หรือทางหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เจ็ด หก หนึ่ง สอง แปด ห้า เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ และกลับมาพบกับ C-Reporters ได้ใหม่ในช่วงข่าวค่ำทางไทย พี บี เอส สวัสดีค่ะ